ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สั้นๆนะครับ เครื่องนับแบบกดนะครับ แบบไม่มีฐานนะ ยี่ห้อ ตราม้านะ ตาเดียวกับปากกานะ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะ ฮอตยี่ห้อนี้อันเดียวกัน รุ่น H สี่ศูนย์สี่ นะครับ เครื่องนับ จำนวนนะ ตราม้านะครับ ร้อยประมาณไม่เกินร้อยสิบ ร้อยสิบสี่บาท รวมค่าส่งนะ ไม่แพงนะครับ ไม่แพง เครื่องนับจำนวนรุ่น H สี่ศูนย์สี่ นะ ผมซื้อมาเพื่อจะ ไว้ใช้เวลาออกกำลังกายนะ ไว้ใช้เวลาออกกำลังกายนะ ไอตัวเรือนเขาอะนะครับทำจาก เหล็กชุบโครเมียมนะ ดูแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็จำนวนเขามีเนี่ยสี่หลักนะครับสี่หลัก แล้วก็เขาการันตีนะว่าการทุกการกดนะแม่นยำนะครับ ผมก็มั่นใจนะยี่ห้อนี้ต้องดีแน่นอนนะครับ ผมดูในสั่งจาก Shopee มานะครับ มันจะมีราคาถูกๆเหมือนกันสี่ สามสี่สิบแบบเหมือนของจีนอย่างนั้นแต่ผมไม่เอาดีกว่า เอาตราม้าดีกว่า มั่นใจใน คุณภาพแล้วก็ยี่ห้อเขานะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขาแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ แต่ผมอยากจะรีวิวให้ดูนะ อ่าเนี่ยเราสามารถกดได้กด ถ้า reset ก็คือตัวเนี้ย เราก็หมุน reset ตัวเนี้ย นะครับ หมุนตัวนี้จะเป็นการ reset เลขนะครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เป็นการ reset นะครับ หมุนไป หมุนเนี้ยหมุนตัวเนี้ยนะครับโทษทีนะ อีกมือผมจับกล้อง นะครับ ก็จะเป็นการ reset นะ ก็หมุนไปให้มันศูนย์เรียงกันสี่ สมมติอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ หมุนไปเดี๋ยวมันก็ reset เอง เราก็หมุนไปให้มันเป็น เลขหนึ่งนะฮะได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยหมุนไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมก็กลับมาเป็น ศูนย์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 นี่ก็คือวิธีการ reset นะเขาใช้ การหมุนเอาหมุนตัวดำๆเนี่ยนะครับ ปุ่มดำๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่กดนะครับ ผมซื้อมาเพื่อจะไว้ใช้เวลาออกกำลังกาย เวลาจะนับเซตมันนะครับบางทีเรานับในใจมันลืมนะครับ ผมจะใช้อาศัยใช้กดเอา จริงตัวนี้มัน อเนกประสงค์นะ มันนับจำนวนอะไรก็ตามที่เราต้องการนับจำนวนนะให้แม่นยำก็ใช้ตัวนี้นะ บางคนอาจจะเอาไปนับรถ นะครับ บางทีรถ รถเข้ารถออกอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ออกกำลังกายก็ทำได้ นับรอบก็ทำได้โดยใช้ตัวนี้มันจะค่อนข้างแม่นยำดูดีนะครับเอารถมาก็กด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 อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เป็นรีวิวสั้นๆนะดีนะครับ ไม่แพง นะครับแล้วก็ดูว่าทนทานดีนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ